ทีนี้มาในส่วนที่สองของคำถามของคุณว่าทำมุชริกถ้าเขาได้ทำชีริกไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์และเขาก็ได้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ประมาณหกสิบปีแล้วทำไมอัลลอฮ์ต้องให้เขาตกนรกไปตลอดกาลด้วยยังมาพระองค์ก็สมควรให้เขาตกนรกแค่หกสิบปีและหลังจากนั้นก็ให้บุคคลเหล่านี้ทั้งหมดก็สวรรค์กันไปประการแรกเลยขอให้ผมได้บอกคุณก่อนว่าถ้าคุณได้ทำบาปเป็นระยะเวลาหนึ่งก็ให้จำเอาไว้เลยว่าการลงโทษนั้นก็จะไม่กินระยะเวลาเดียวกันกับระยะเวลาที่ใช้ทำความผิดและเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คุณดูสมมติเอาแล้วกันนะครับว่าแต่ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยมีใครบางคนได้มาข่มขืนพี่หรือน้องสาวคุณหรือข่มขืนภรรยาคุณการข่มขืนอาจจะใช้ระยะเวลาสิบห้านาทีและถ้าศาลได้ตัดสินลงโทษคุณจะว่าอย่างไรครับคุณจะพูดหรือครับว่าศาลครับให้เขาถูกลงโทษแค่สิบห้านาทีก็พอเพราะเขาได้ข่มขืนภรรยาผมเพียงแค่สิบห้านาทีคุณจะพูดแบบนี้หรือเปล่าครับคุณจะพูดอย่างไรครับคุณจะพูดหรือครับว่าคุณจะพูดหรือครับว่าให้ลงโทษเขาเพียงคุณจะพูดหรือครับว่าให้ลงโทษเขาเพียงสิบห้านาทีพอคุณเองก็จะบอกว่าไม่บางประเทศเช่นอเมริกาลงโทษจำคุกเป็นระยะเวลาเจ็ดปีบางประเทศก็มากกว่านั้นบางประเทศก็ประหารชีวิตผมได้ถามคำถามนี้ก็ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมมาเป็นพันๆคนว่าถ้ามีใครบางคนมาข่มขืนภรรยาของคุณหรือข่มขืนแม่ของคุณแต่ขออัลลอฮ์อย่าให้ได้เป็นเช่นนั้นเลยคุณจะลงโทษเขาอย่างไรร้อยเปอร์เซ็นต์ของพวกเขาเลยเขาพูดว่าจะลงโทษเขาให้ตายเลยบางคนไปถึงขนาดว่าเราจะทรมานเขาจนกระทั่งเขาตายแล้วตรรกะของคุณนี่มาจากไหนครับที่ว่าหกสิบปีที่เขามีชีวิตอยู่แล้วเขาก็ทำชีริกดังนั้นแล้วเขาจึงจะต้องถูกลงโทษแค่หกสิบปีตรรกะแบบนี้นั้นไร้ผลครับมันเป็นการโต้แย้งที่ไร้เหตุผลไร้ตรรกะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรตัดสินได้ตายตัวลองคิดดูก็แล้วกันนะครับว่าชีวิตของผู้หญิงคนนั้นถูกทำให้พังทลายลงในระยะเวลาสิบห้านาทีตัวคนที่ข่มขืนได้ทำลายชีวิตของหญิงคนนั้นลงไปและในตอนนี้คุณจะมากล่าวว่าให้ลงโทษเขาเพียงแค่สิบห้านาทีมันเป็นสิ่งที่ไร้สาระไร้เหตุผลแต่คุณจะต้องดูความรุนแรงของความผิดนั้นแต่คุณจะต้องดูความรุนแรงของความผิดนั้นลองดูนะครับฮิตเลอร์ประวัติศาสตร์ได้บอกให้เรารู้ว่าฮิตเลอร์ได้เผาชาวยิวทั้งเป็นหกล้านคนใช้เวลากี่วันล่ะครับเพียงไม่กี่วันดังนั้นแล้วคุณจะบอกต่ออัลลอฮ์หรือเปล่าครับว่าให้เขาลงนรกไปเพียงไม่กี่วันหกล้านเลยนะครับที่เขาเผาทั้งเป็นและโดยตรรกะของคุณผมก็ควรที่จะลงโทษเขาเพียงแค่ไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นคุณนั้นเป็นคนที่ไร้เหตุผลที่นี่มาที่คำถามของคุณที่ว่ามุชริกคนหนึ่งมีชีวิตอยู่หกสิบปีและเขาก็ทำชีริกแล้วทำไมจึงลงโทษเขาไปตลอดกาลด้วยและคุณก็ยังกล่าวอีกว่าหลังจากลงโทษเขาเสร็จแล้วก็ให้เขาได้เข้าสวรรค์ไปตลอดกาลคุณเข้าใจคำว่าตลอดกาลไหมครับมันหมายความว่าเป็นล้านล้านเป็นพันล้านปีเลยนะครับมันไร้เหตุผลครับนั่นแล้วแต่ผมเห็นด้วยกับตรรกะของคุณว่าถ้าคนคนหนึ่งมีชีวิตอยู่หกสิบปีเจ็ดสิบปีจังมากแปดสิบปีเก้าสิบปีและถ้าเขารู้ว่าเขาจะต้องตกนรกไปเพียงเก้าสิบปีและหลังจากนั้นเขาก็จะได้เข้าสวรรค์เป็นพันๆล้านปีถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วคนเราเกือบจะทุกคนก็จะทำบาปกันหมดโดยไม่คิดว่ามีปัญหาอะไรฉะนั้นเราก็มีความสุขกันในโลกนี้หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือได้เข้าสวรรค์เป็นพันๆล้านปีไปเลยเช่นนี้ถือว่าเป็นคนที่ไร้เหตุผลครับดังกล่าวนี้นั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำกันในการทดสอบอย่างนั้นนะครับเขาบอกกันหรือครับว่าโอเคไม่เป็นไรคุณมาเรียนในมหาวิทยาลัยของเราเป็นเวลาหนึ่งปีและตอนนี้ผมก็ให้คุณสอบตกนะครับและหลังจากหนึ่งปีผมก็จะให้คุณสอบผ่านนะครับลองคิดดูกันแล้วกันนะครับนักเรียนคนหนึ่งศึกษาในวิทยาลัยเป็นเวลาสามปีและเขาก็สอบตกจากนั้นก็ได้รับใบรับรองว่าสอบตกเป็นเวลาสามปีและจากนั้นคุณก็สามารถสอบผ่านได้ดังนั้นแล้วลองคิดดูกันแล้วกันนักเรียนแพทย์คนหนึ่งได้ศึกษาในวิทยาลัยเป็นเวลาสี่ปีและเขาก็สอบตกทั้งสี่ปีเลยตอนนั้นคุณก็จะได้รับใบรับรองมาใบหนึ่งว่าเขาจะสอบตกสี่ปีและปีที่ห้าเขาจะกลายเป็นหมอแล้วเขาก็ได้มารักษาคุณแล้วเขาจะทำอย่างไรกับคุณล่ะครับเขาก็จะฆ่าคุณไงครับมันเป็นการใช้เหตุผลที่ไร้สาระไร้เหตุผลมากมันไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับผมรู้ว่าคุณพูดอะไรไม่ออกแล้วเพราะคุณอาจจะไม่คุ้นเคยกับการให้คำตอบในเชิงเหตุผลตรรกะและมีวิทยาลัยบางแห่ง วิทยาลัยหลายแห่งเลยครับถ้าคุณสอบตกหนึ่งครั้งโอเคคุณก็สามารถที่จะเข้าเรียนได้อีกครั้งครั้งที่สองครั้งที่สามมันไม่มีขีดจำกัดครับวิทยาลัยบางแห่งนั้นยอมให้เข้าเรียนได้อย่างมากสุดสามครั้งบางแห่งห้าครั้งแต่นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวันที่คุณได้ทำบาปนั้นคุณได้ทำชิริกนั้นอัลลอฮฺก็ยังไม่ได้เอาโทษอะไรกับคุณอัลลอฮ์ให้ริสกีแก่คุณแม้ว่าคุณจะทำชิริกอยู่ก็ตามคุณด่าทอพระองค์คุณไปเคารพสักการะผู้อื่นนอกจากพระองค์อัลลอฮ์ให้เงินทองกับคุณอัลลอฮ์ให้คุณมีสุขภาพดีอัลลอฮ์ให้น้ำกับคุณอัลลอฮ์ให้อาหารกับคุณทุกวันเป็นสิบสิบครั้งที่คุณทำเป็นเวลาหกสิบปีเป็นพันพันครั้งเป็นล้านล้านครั้งอัลลอฮ์ก็ไม่ถือโทษอะไรกับคุณแต่พระองค์ก็ยังให้ริสกีกับคุณด้วยพระองค์นั้นเป็นอารอมานอารอฮีมไม่มีใครที่มีเหตุผลเขาจะทำกันแบบนั้นลองคิดดูกันแล้วกันคุณทำงานกับบริษัทหนึ่งคุณทำงานคุณทำงานอยู่กับบริษัทหนึ่งและคุณก็ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้านายแต่คุณไปปฏิบัติตามบริษัทคู่แข่งไปเชื่อคำสั่งเขาแต่ก็นั้นก็ตามเจ้านายของคุณก็ยังคงให้เงินเดือนคุณอยู่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนซึ่งเจ้านายของคุณนั้นก็ยังคงให้เงินเดือนคุณอยู่โดยตลอดแล้วคุณรู้จักเจ้านายผู้ใดในโลกนี้ไหมที่คุณได้ทำงานกับบริษัทของเขาก็ได้ให้ทุกอย่างกับคุณอาจจะหนึ่งเดือนสองเดือนแต่คุณกลับไปทำงานให้กับคู่แข่งของเขาคุณไปสรรเสริญเขาคุณไปสนับสนุนเขาแล้วใครกันล่ะที่ให้เงินเดือนกับคุณก็เจ้านายคนแรกของคุณไง อาจจะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมุชริกก็คือผู้ที่นำสิ่งอื่นมาสักการะเคียงคู่ไปกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งมันคือบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอิสลามดังนั้นแล้วอัลลอฮฺได้กล่าวว่านี่คือชีวิตของคุณและในชีวิตนี้ข้าจะให้โอกาสกับเจ้าไม่ใช่หนึ่งครั้งไม่ใช่สองครั้งสิบครั้งร้อยครั้งพันครั้งแต่ตัวคุณเองที่ปล่อยให้โอกาสผ่านไปเมื่อคุณได้ตายลงการทดสอบก็จบลงไม่มีมหาวิทยาลัยไหนในโลกนี้ไม่มีผู้จัดการสอบคนไหนในโลกที่จะผ่อนผันให้มากเท่ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่จะมีเหตุผลมากเท่ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลองคิดดูกันแล้วกันนะครับบาปดังกล่าวนี้นั้นจะทำให้ต้องตกนรกตลอดกาลซึ่งมันมีไว้สำหรับมุชริกสำหรับผู้ที่ทำชิริกอัลลอฮฺได้กล่าวว่าสิ่งเดียวเท่านั้นที่คุณจะต้องทำก็คือปฏิญาณตนยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺและศาสนาทูตมุฮัมมัดนั้นเป็นผู้ที่อัลลอฮฺส่งมาหรือคำปฏิญาณตนหลักก่อนที่ท่านศาสนาทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมานั่นก็คือไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายมากมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากที่จะสอบผ่านไปได้ดังนั้นแล้วคำถามที่เพื่อนคุณได้ถามมานั้นมันเป็นสิ่งที่ไร้เหตุผลเป็นอย่างมากนำสิ่งที่ผมตอบมาทั้งหมดนี้ไปให้เขานะครับและถ้าคุณไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องชิริกส่วนการฝ่าฝืนอื่นๆนั้นการลงโทษก็อาจจะไม่มากอะไรแต่ชิริกนั้นมันเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอิสลามมันคือบาปใหญ่ที่สุดชิริกก็คือการเคารพสักการะสิ่งอื่นใดเคียงคู่ไปกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเคารพสักการะสิ่งอื่นใดเคียงคู่ไปกับพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรเข้าใจนะครับการเคารพสักการะมนุษย์คนหนึ่งคนใดเคารพสักการะรูปปั้นลองคิดดูนะครับเนื่องด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์จึงได้วางบทลงโทษเอาไว้อย่างสูงสุดเพื่อคัดขวางป้องกันมนุษย์ไม่ให้ไปกระทำสิ่งดังกล่าวและผมก็เห็นด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่มีเหตุผลมันควรจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าโลกหน้านั้นจะมีไปตลอดกาลถ้าผมพูดแล้วโอเคผมจะลงโทษคุณเป็นเวลาหกสิบปีหรืออาจจะร้อยปีหรือสองร้อยปีหรือหกร้อยปีแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีชีวิตอยู่ไปตลอดกาลเลยนะครับถ้าคุณมาบอกว่าหลังจากนั้นก็ให้ไปเข้าสวรรค์ได้ มันก็จะไม่ถือว่าเป็นการลงโทษที่สมควรจะเป็นดังนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับบาปที่คุณทำการลงโทษก็จะไม่มีระยะเวลาเหมือนกันการลงโทษอาจจะมีน้อยกว่าอาจจะมีมากกว่าอัลลอฮ์สามารถที่จะยกโทษให้คุณได้อัลลอฮ์ได้ให้โอกาสกับคุณถ้าหากว่าอัลลอฮ์ทดสอบมนุษย์โดยขึ้นอยู่กับการกระทำของพวกเขาเพียงเท่านั้นก็จะไม่มีใครได้เข้าสวรรค์เลยนี่คือสิ่งที่ท่านศาสนทูตได้บอกเอาไว้ซอฮาบะห์จึงได้ถามว่าแล้วตัวของท่านเองล่ะท่านศาสนทูตจึงได้กล่าวว่าแม้แต่ตัวของฉันเองก็ตามดังนั้นแล้วอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นอัลรอฮ์มานอัลรอฮีมอัลกอฟูรุรอฮีมพระองค์นั้นทรงเป็นผู้เมตตาและปราณียิ่งเป็นที่สุดดังนั้นแล้วอินชาอัลลอฮ์เมื่อคุณได้นำคำตอบนี้ไปให้กับเพื่อนคุณอินชาอัลลอฮ์ให้คุณเดาว่าเขาให้ดีและผมวิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คุณมีความสามารถนำคำสอนอันเป็นสัจธรรมนี้นั่นคือคำสอนแห่งอิสลามไปให้กับเขาได้เป็นอย่างดี